Look, seem like every captain gotta maintain the cap.
ครั้งแรกที่ ปอจะไปซื้อของเข้า บ้าน grocery shopping ที่ Chinatown เลยนะคะเหมือน
You can make change, don't change for that.
กับตัวเองทำอาหารไม่เป็นแล้วอะ
Tell the whole truth, get paid for that.
ทุกคนรู้สึกไม่ได้ทำมานานมาก
Fall off, you
ที่ปออยู่อเมริกาเนี่ย
me.
มีโดนเหยียดเพศบ้างหรือเปล่า ก็คือมีนะโอ้โห กูขึ้นกูจะต้องด่ากลับ Good morning นะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอรู้สึกแบบแปลกๆทุกคนรู้สึกแบบไม่สดชื่น ขนาดนั้นรู้สึกแบบหดหู่ vlog วันนี้นะคะ จะไปซื้อของ grocery shopping เข้าบ้านกันนะ เอาจริงๆปอว่าปอคงซื้อไม่เยอะบอกเพราะปอแบกไม่ไหวเนาะซื้อแบบเล็กๆน้อยๆ มาทำกินแบบรองท้องได้เผื่อตอนไหนแบบหิวจริงๆ จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะจะมา grocery shopping alone ที่นิวยอร์กกับ Saranya C กันนะอยากจะเฮอนิดนึงปอไปซื้อรองเท้า Converse มาใหม่นะคะนี่นะทุกคน Converse คู่ใหม่ของปอนะปอไม่ได้ซื้อรองเท้าใหม่มานานมากแล้วคือแบบอยู่ดีซื้อ Converse แอบ random เหมือนกันนะแต่ปอเห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ เป็นสไตล์แบบนี้เอาจริงมันก็ไม่ได้ใหม่ปอใส่ไปรอบนึงแล้วมีดำๆนิดนึงนะแต่เขาจะเป็นรุ่นแบบนี้แต่เขาจะมีความแบบมีแพลตฟอร์มหนาขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะคะเออมันน่ารักมากแล้วราคาไม่ได้แพงนะประมาณแบบ60 ดอลลาร์แต่ก็รู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะซื้อรองเท้าอย่างนี้แต่แบบพอซื้อแล้วแบบชอบน่ารักมาก ก่อนออกจากบ้านนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะต้องมาดื่ม Posy Collagen ของปอกันก่อนนะ ดื่มทุกวันเลยนะคะใครอยากผิวใสผิวสวยไร้สิวนะ จะต้องลอง Posy Collagen ของปอนะคะ บอกเลยว่าเห็นผลดีมากรีวิวเยอะมากเห็นผลจริงนะคะ ราคากล่องละ 550 บาทส่งฟรีนะ จะบอกว่าตอนนี้ Posy ยังมีโปรซื้อ 3 กล่องแถม Gua Cha ในราคา 1,399 บาทอยู่นะคะ ได้ทั้งลดและทั้งแถมเลยนะ ได้ Gua Cha นวดหน้าไปด้วยนะ จะต้องไปตามกันแล้วที่ Line @PosySkin หรือ Shopee Posy Skin ได้เลยนะคะ ของแถมใกล้หมดแล้วต้องรีบไปสั่งกันแล้วนะ จริงๆ ใครอยากมีผิวสวยใสฉ่ำขนาดนี้นะต้องไปดื่ม Posy เลยเป็นแบรนด์ของปอเอง ปอทำมาเองทำเองกินเองนะคะ ผิวเลยใสนะ ไม่ว่าปอจะอยู่ที่ไหนส่วนไหนของโลกนะคะ จะต้องเอา Posy มาดื่มด้วยนะ เอาจริงๆนะ ตอนแรกที่ปอกลัวใช่ไหมว่ามาอเมริกาแล้วจะสิวขึ้นใช่สิวขึ้นจริงๆอะทุกคนแบบที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยสิวเริ่มขึ้นเผินเริ่มขึ้นแล้ว บอกเลยว่าน้ำที่ไหนทำให้ปอสิวขึ้นจริง ๆ ที่แบบตัวที่อะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นนะ แต่นี้ก็ไม่ ขึ้นเท่าไหร่คือขึ้นมานิดนึงแล้ว แล้วก็ดื่ม Posy อัดไปก็เลยแบบเออดีขึ้นมาหน่อยเนาะไปดูกันได้ที่ LINE @PosySkin เลยนะคะ ยังมีโปรซื้อ 3 กล่องแถมที่นวดหน้า Gua Cha อยู่นะนี่คือที่นวดหน้าของเรามาในหน้าตาแบบนี้มาในซองด้วยทุกคนคือแบบ น่ารักมากนี่ นี่คือของแถมของเราถ้าเกิดว่าสั่ง Posy เกิน 3 กล่องนะคะ มาเป็นนวดหน้าตอกทุกคนนี่ดูดิ Outfit of the day ของเราแบบชิลๆนะคะ ใส่เป็นกระโปรงอย่างนี้นะรองเท้า Air Force เสื้อ crop top อย่างนี้ค่ะปอเอา tote ไปด้วยเพราะเราจะไปซื้อของเข้าบ้านกันใช่ไหม จะได้หิ้วกลับมาไหวนะคะ หวังว่าจะไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่า ซื้อเยอะก็หิ้วกลับมาไม่ไหว นี่คือครั้งแรกที่ปอจะไปซื้อของเข้าบ้าน grocery shopping ที่ Chinatown เลยนะคะ ไปคนเดียวนะ ร้านนี้ถูกมาก อันนี้คือ 3 ดอลนะคะ 3 ดอล50หรือ3ดอล20นี่แหละ อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะ กินถูกๆก็มี ของเยอะมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย วันนี้คือวันแรกตั้งแต่ปออยู่นิวยอร์กมานะคะที่ปอจะมาลองทำอาหาร <laughs> กินเองที่บ้านนะทุกคนทำอาหารของปอวันนี้ก็ไม่ได้ทำแบบที่เราทำปกตินะคะ เราจะมาต้มมาม่ากันทุกคนจะต้มมาม่าแบบแฟนซีหน่อยใส่ผักใส่นู่นใส่นี่ใส่ dumpling อะไรอย่างงี้นะคะ ปอรู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่านี่ไม่ใช่บ้านเราที่เราเคยชินเนาะเรียกซะว่ามาทำอาหาร แต่แบบมึงต้มมาม่าแต่มึงใส่ผัก รู้สึกเหมือนกับตัวเองทำอาหารไม่เป็นแล้วอะทุกคน รู้สึกไม่ได้ทำมานานมาก จริงๆ กลายเป็นอย่างนี้ได้ไงปกติปอทำอาหารบ่อยมาก นี่คือชินราเมนที่ปอซื้อมาค่ะชินราเมน รสนี้แพงกว่ารสปกติเยอะมากๆเลยนะแต่ปออยากกินมานานแล้วก็เลยซื้อมานะเองนะไม่ว่าไงการทำอาหารทำเองเปรียบเทียบกับไปซื้อของกินนอกบ้านอ่ะมันต้องถูกกว่าอยู่แล้วทุกคน mindset ของปอที่ตั้งแต่เพราะอะไรถึงไม่ได้ทำอาหารตั้งแต่มาค่ะปอรู้สึกว่าหนึ่งปออยู่คนเดียวปอรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าปออยู่สองคนน่ะแล้วทำอาหารอ่ะโอเคอาจจะคุ้มกว่าหนึ่งระดับนึกออกปะ grocery shopping ปอซื้อของเข้าบ้านแบกของกลับมา แล้วก็ทำอาหารแล้วสุดท้ายก็ต้องทำความสะอาดต้องเช็ดจานต้องล้างจานนู่นนี่อะไรเงี้ยและการทำอย่างเงี้ยสำหรับคนเดียวอะปอรู้สึกว่ามันอาจจะแบบสำหรับปอมันเยอะเกินไปถ้าอยู่สองคนเนี่ย make perfect sense มากแต่ถ้าอยู่คนเดียวมัน ปอรู้สึกว่าซื้อกินเองสะดวกกว่าง่ายกว่าเนาะมึงอยู่คนเดียวมึงซื้อกินเถอะอะไรเงี้ยนึกออกแต่ก็นะคะ anyways แต่ต่อจากนี้ไปค่ะปอจะซื้อแบบ toast นู่นนี่นมหรืออะไรเงี้ยมาติดที่บ้านไว้เนาะเพราะว่า เวลาแบบหิวเหวอะไรเงี้ยจะได้มีกินไม่ต้องแบบไปสั่งแต่ปอกินไม่เยอะอะเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ปออยู่นิวยอร์กมาปอคือแบบน้ำหนักลดนะทุกคนอาจจะเพราะว่าอยู่นิวยอร์กปอเดินบ่อยด้วยแล้วก็แบบเหงื่อออกเยอะเพราะที่นี่มันร้อนใช่ไหมแล้วก็เดินเยอะมากเลยนะน้ำหนักปอลดทุกคน ซึ่งแบบปอรู้สึกว่าเวลาปออยู่คนเดียวปอกินไม่เยอะปอกินแค่แบบจุกจิกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่นั้นเลยกินแบบไม่ใช่แบบคนกินนะกินแบบ ไม่เป็นผู้เป็นคนเอาอย่างนี้ดีกว่า ปีนเนี่ย ทุกคนดูความ skill แบบทำอาหารไม่เหลือแล้วงงมากไม่ทำแบบเดียวเอง เพราะว่ากินแค่นี้แบบไม่ใส่มาม่าแล้วคนรู้สึกว่าปอไม่ได้หิวขนาดนั้นน่ะ ปกติเวลาเราทำอาหารคนไทยเราก็ต้องใช้แบบซอสหอยนางรม soy sauce fish sauce นั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะอยู่นี่ปอไม่มีมีแค่ soy sauce อย่างเดียวเนาะ ถ้าแบบซื้อเราก็รู้สึกแบบหรือจะซื้อเลยแต่มันก็รู้สึกแบบแอบแบบจำเป็นต้องซื้อไหมในเมื่อแบบมาอยู่แป๊บเดียวทำอาหาร cooking กับ Saranya C ที่นิวยอร์ก alone นะคะ ทุกคนต้องแบบ skill การทำอาหารของ saranya กลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงSo good. Wow, this is good too. What the fuck? ทำอาหารที่อร่อยวะ เกี๊ยวที่นี่มันอร่อย เกี๊ยวเหมือนกินที่ร้านเลยทุกคน ไปสั่ง Taco Bell มานะคะ Taco Bell คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในฟาสต์ฟู้ดโปรดของปอที่อเมริกาเลยก็ว่าได้นะ ที่เมืองไทยก็มี Taco Bell นะ แต่ปอเมืองไทยมันแบบ มันอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่แนวที่แบบ มันไม่ใช่ Taco Bell แบบที่นี่อะทุกคน แล้วปอสั่งน้ำอะ น้ำเป็นขวดมานะ เราจะไม่กิน soft drink นะ เพราะว่ากิน soft drink เยอะแล้วอ้วนเนาะอยู่อเมริกาต้องระวังนะ กินน้ำเปล่าพอ ขอให้ซอสมาเยอะมากแม่ ปอ อาจจะไม่รู้นะปอชอบ Taco Bell ที่นี่มาก <laughs> จริงๆว้าว มี chips มานะคะ กับชีสซอส <gasps> อร่อยอ่ะ ที่ออสเตรเลีย Taco Bell ก็เฉยๆอีกนะ นี่คือ I don't know what's it called มันคือโดนัทแล้วก็มีครีมชีส filling อยู่ข้างในอ่ะ something delight I don't know แต่คือที่นี่คือมีที่อเมริกาเท่านั้นนะ เพราะไม่รู้ที่ไทยหรอแต่ไม่รู้แต่คือมันอร่อยมาก อ๋อ so good โอเคปอจะมา กินข้าวกันแล้วก็มาเมาท์มอยกับเพื่อนๆกันไปนะ มาคุยเล่าประสบการณ์กับเพื่อนๆกันนะว่าที่ปออยู่อเมริกาเนี่ย มีโดนเหยียดเพศบ้างหรือเปล่า เพราะเป็นคนไทยเป็นสาวเอเชียอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันว่า crime แบบ Asian hate crime ที่นิวยอร์กคือแบบเยอะมาก ก่อนที่ปอจะมานิวยอร์กทุกคนคือเตือนบอกปอว่าอย่ามาคนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงเนี้ยทุกคนคือแบบกลัวแทนปอกันมากๆเลยนะตอนก่อนที่ปอจะมาคนเดียวแบบญาติที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า Asian hate crime หลังจากโควิดอีกอะไรอีกที่นิวยอร์กคือแบบแย่มากเห็นข่าวกันเยอะเนาะปอก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ ให้เพื่อนได้ฟังกันว่าปออยู่นี่มาเนี่ย เป็นยังไงมีเจออะไรบ้างอะไรยังไงบ้างปอสั่งนี้มาอันนี้ปอก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะปอสั่งมาแบบเป็นเมนูเซตอะ Oh my god Taco Bell hands down favorite fast food ของปอจริงๆ อ่ะอร่อยอ่ะ <laughs> น้ำตาจะไหลอ่ะมีเจอประสบการณ์หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนรู้จักนิวยอร์กกันดีนะจะรู้ว่าที่นิวยอร์กเนี่ย คน homeless เยอะมากทุกคน คือคนอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะมันเป็นประสบการณ์ที่ว่าเหมือนปอคุยภาษาไทยกับเพื่อนเดินคุยภาษาไทยกับเพื่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอปอเดินผ่านพอพวกเราเดินผ่านพูดภาษาไทยผ่านคน homeless เพราะว่าเขาก็ไม่น่าจะแบบปกติขนาดนั้นอาจจะแบบเล่นยามาอะไรมาอย่างเงี้ยเหมือนเขาล้อเลียนพวกปอไว้แบบพูดภาษาแบบชิงช่องชิงช่องแบบว่า ล้อเลียนการที่เราพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆป่ะ มันคือเรื่องปกติของที่นิวยอร์กเลยทุกคน <laughs> คือแบบถ้าเกิดมึงมานิวยอร์กแล้วแบบมึงไม่โดนคนแบบข้างถนนโดนคน homeless แบบล้อหรือด่าใส่อาจจะเป็นเรื่องที่แบบมึงอาจจะยังมาไม่ถึงนิวยอร์กนะมันคือเรื่องปกติมากๆสมมติถ้าเกิดปออยู่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยแล้วมีใครมาทำโจ๊กแบบ racist ใส่ปออย่างเงี้ยที่ออสเตรเลียมันถือเป็นเรื่องที่แบบไม่โอเคมากๆมากๆมากๆเลยคือแบบ จะต้องทำอะไรสักอย่างจะต้องพูดอะไรกลับสักอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยมันเหมือนกับ <laughs> มันก็แบบ โอเคมันก็แบบมึงก็ปล่อยผ่านเถอะไม่คุ้มกันนะนึกออกว่าคนที่นี่มันน่ากลัวมันแบบเราไม่รู้อ่ะมันไม่ worth it ที่จะแบบไปทะเลาะกับเขาอ่ะถึงแม้เขาจะ racist ใส่เราอ่ะนึกออกไหม มันเหมือนชีวิตมันดูแบบ ไม่ค่อยจริงจังขนาดนั้นนะแบบถ้าเขาด่าเราก็ปล่อยเขาถ้าเขา racist เราก็ปล่อยเขาเถอะแต่ถ้าเกิดอยู่ที่ออสเตรเลียนี่คือถ้าเกิดเขามาด่ากูนะโอ้โหกูขึ้นกูจะต้องด่ากลับซึ่งตอบคำถามว่ามี มาโดนเหยียดไหม ก็คือมีนะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าคิดเอากลับมาใส่ใจทุกคน สมมติปออย่างงี้ใช่ไหมคะโตปอแบบเชิงมีสำเนียง Aussie สำเนียงออสเตรเลียนิดนึงถูกปะ แต่ปอก็ไม่ได้เป็นคนออสเตรเลียแบบ ขนาดนั้นนะคือปอเป็นคนที่มีสำเนียงผสมแบบผสมคนไทยบ้างผสมออสเตรเลียบ้างแบบผสมแบบอะไรไม่รู้เป็นหมดเลยอย่างเงี้ยคนที่นี่ถ้าเกิดเขาฟังสำเนียงปอเขาอาจจะมีความแบบเป็นคนปกตินะไม่ใช่แบบไม่ใช่คน homeless ไม่ใช่คนแบบบ้าบอนะ มันแบบ เขาจะมีความแบบล้อสำเนียงเรานิดนึงแต่เขาคิดว่ามันคือเรื่องตลกอะทุกคน แบบเขาไม่ได้ล้อแบบ racist แต่เขาก็ล้อแบบเออตลกดีอยู่มีสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบสำเนียงคือแบบเขาอยู่ประเทศนี้สำเนียงอเมริกันคือสำเนียงของชาติเขาคือแบบเขาเป็นเจ้าของภาษาเขาไม่มีสำเนียงเขาแบบ ถ้าเกิด you พูดมีสำเนียงอื่น ก็คือ you มีสำเนียงแต่ถ้าเกิด you พูดสำเนียงอเมริกันคือ you ไม่ได้มีสำเนียงอะเข้าใจไหมจะมีคนที่แบบอยู่ที่อเมริกาแล้วอาจจะแบบทำตัวแบบเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนิดนึงอะไรอย่างงี้นะซึ่งเขาก็แบบ ทำโดยที่ไม่ตั้งใจอะแต่เขาอาจจะ feel แบบเออ American is the best ที่สุดแล้วประเทศนี้ดีที่สุดใหญ่ที่สุดมีอำนาจมากที่สุดอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็จริงเนาะมันก็จริงเขาก็เป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าอเมริกันเป็นประเทศที่มีอำนาจจริงๆอะไรคนอเมริกาบางคนค่ะไม่ใช่ส่วนมากนะ บางคนทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางของทั่วโลกนิดนึง <laughs> แบบโดนล้อสำเนียงนิดนึงซึ่งปอก็แบบบางครั้งก็แบบเออตลกตลกดีแต่บางครั้งก็แบบสัตว์มึงนะมึงเลิกได้ยังไงทุกคนพออิ่มแล้วอะ ผักก็แบบที่นี่ถูกมากๆมากๆเลยอะ แต่มันก็แบบไม่ได้ unhealthy ขนาดนั้นป่ะมันก็มีผักมีอะไรอย่างงี้ป่ะ พยายามปลอบใจตัวเองอยู่นะคะ